สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็น วงล้อสีนะครับที่นักเรียนเขาได้ ร่างต้นแบบออกมานะก็จะเป็น อุปกรณ์ศิลปะ นะครับ ก็เป็นพู่กันรูปแบบต่างๆ แล้วก็ จะมีตัวนิโต้ นะครับนิโต้ก็คือกระดาษกาว เดี๋ยว เราจะมาทบทวนกันสักหน่อย นะครับ ในส่วนของ วงล้อสีนะครับเราจะเริ่มจากแม่สีขั้นที่1ก่อนนะก็จะมีสีเหลือง มีแดง มีน้ำเงิน อันนี้คือแม่สี หรือที่เราเรียกว่าสีปฐมภูมินั่นเองนะครับ ต่อไปแม่สีขั้นที่2ก็เกิดจากการที่เอาแม่สีขั้นที่1เนี่ยมาผสมกัน อย่างสีเหลืองกับแดงผสมกันก็จะได้ส้ม นะ สีแดงกับสีน้ำเงินผสมกันก็จะได้สีม่วง นะสีน้ำเงินกับสีเหลืองก็จะได้สีเขียว นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นแม่สีขั้นที่3นะเตยเข้าใจใช่ไหมแม่สีขั้นที่3ก็จะคือการเอาแม่สีขั้นที่1เนี่ยมาบวกกับแม่สีขั้นที่2ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็น ส้มเหลืองนะ ส้มเหลือง อันนี้ก็จะเป็น ส้มแดง อันนี้ก็จะเป็นม่วงแดง ม่วงแดงหรือแดงม่วงก็ได้แต่ส่วนใหญ่เขาจะเรียกกันแบบนี้อันนี้ก็จะเป็น น้ำเงินม่วง เงินม่วงอันนี้ก็จะเป็น น้ำเงินเขียว น้ำเงินเขียวอันนี้ก็จะเป็น เขียวเหลือง โอเคต่อไปก็จะ ติดนิโต้สักหน่อยนะครับเพื่อป้องกันการขยับ ทีนี้เราต้องใช้กระดาษรองมือละหากระดาษรองมือหน่อย ครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูก่อนนะครับว่า ลักษณะงานที่ เราจะทำวงล้อสีจริงๆวงล้อสีไม่จำเป็นต้องเป็นวงกลมนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นวงกลมเลย เราสามารถดีไซน์หรือออกแบบให้มันเป็นลักษณะเป็นอุปกรณ์ศิลปะเป็นอะไรต่างๆอื่นๆก็ได้
เรา จดไว้ แต่ไม่ได้ใช้หรอก
นี่นะครับก็จะมี
ที่ผมมีแบบเก่าของอาจารย์นะ
อันนี้ก็คือแบบที่ผมเคยทำไว้นะครับที่จะเป็นรูป ใบไม้ หรือจะเป็น ใบมอนสเตอร่าแบบนี้ก็ได้นะครับเห็นไหมครับว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็น วงกลมเสมอไปแต่มันจะมีการไล่ระดับค่าสีนะครับอย่างหมายเลข1ก็จะเป็นสีที่อ่อนสุดก็คือผสมขาว เบอร์2ก็เป็นผสมขาว นะครับเบอร์3ก็ผสมขาวอีกเบอร์4จะเป็นสีแท้ที่ไม่ผสมอะไรเลย เบอร์5จะผสมเทาแล้วก็เบอร์6เนี่ยจะผสม สีดำ นะครับเดี๋ยวครูจะลองทำให้ดูสัก หนึ่งช่องแล้วกันนะครับ โอเคมา วิธีการทำเราจะเริ่มทำตั้งแต่ เอาสีมา เติมน้ำมาด้วย เราจะเริ่มทำตั้งแต่แม่สีขั้นที่1ก่อน นะครับเสมอ เราจะเริ่มทำตั้งแต่แม่สีขั้นที่1ก่อนเสมอ นะครับเช่นผมจะเริ่มทำตั้งแต่สีเหลืองก่อนแล้วกัน นะครับ ก็คืออันนี้ ผู้การชี้ให้ดูก่อนนี่จะทำ ผู้การด้ามนี้ให้ดูนะครับ นี่คือสีเหลือง เราจะเริ่มทุกครั้งเราจะเริ่มจากตัวหมายเลข4ก่อน วิธีการก็คือเราจะลงจาก ขอบมันก่อน ลงจากขอบ พอเราได้ขอบแล้วเนี่ยเราก็จะลงพื้นที่ส่วนกลาง ลงไป ข้อสำคัญก็คือ เราจะต้องลงให้สีมันเรียบเนียน คือหมายถึงว่า เวลาที่เติร์ดลงเนี่ย มันจะต้องกบหมายเลขพวกเนี้ย ไปด้วย อันนี้ขอจะเปลี่ยนตำแหน่งนี้หน่อยจะชี้ว่าเราทำช่องนี้อยู่ กระดาษรองมือก็สำคัญ เดี๋ยวให้สีก็จะอ่อนลงใช่ไหม ก็คือหมายเลข3นี่ข้อควรระวังคือไอ้ตัวขอบเนี่ยมันอาจจะยังไม่แห้ง แต่ด้วยสภาพอากาศแบบนี้มันจะค่อนข้างแห้งไว สีเหลืองนี่ง่ายเลยเพราะว่าเรา เห็นข้อสำคัญของมันยังทำไมเราถึงต้องเตรียมสีแบบนี้ไว้ มันจะทำให้เราทำงานได้ไว อากาศวันนี้ค่อนข้างร้อน เดี๋ยว ครูพัดลมมาเปิดให้ อันนี้ไว้เป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่สนใจหรือว่าคนที่เรียนวิชา เกี่ยวกับทฤษฎีสีนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยนะเรื่องของวงล้อสีเนี่ย Circle of Color นะครับ เห็นไหมสีมันก็จะมีความแตกต่างกันถ้าเราดูแล้วมันยังด่างอยู่เราสามารถระบายทับ มันได้ เพื่อให้มันเนียน ต้องเรียบเนียนที่สุด นะครับ เพราะงานที่เราจะใช้ในการยื่นทำ แฟ้มสะสมผลงานเนี่ย อาจารย์หรือคณาจารย์ที่เขาจะตรวจเนี่ยเขาจะดูความสะอาดของเราความพร้อมของเรา นะว่าเป็นยังไง อันนี้ผมแค่สาธิตในส่วนที่เป็นแค่ ด้ามเดียวนะครับไม่ทำให้ทั้งหมดแล้วเดี๋ยวต่อไปจะให้เติร์ดเป็นคนทำเนาะ จะได้รู้ว่าวิธีการในการ ทำงาน เนี่ยมันเป็นยังไง นี่ เห็นไหมสีมันก็จะลดค่าระดับนี้เราระบายสามารถระบายทับได้ทับเส้นเนี่ย มันก็จะทำให้เรา มองไม่เห็นเส้นที่เป็นเส้นล่าง นะ เพราะบางทีเราลงตามเส้นที่เรากำหนดเลยเนี่ย มันจะทำให้มันเห็นเหมือนกับเส้นที่เราร่างไว้ มันจะทำให้งานดูแบบ ไม่เนี้ยบหรือว่าไม่ต่อเนื่อง แต่วิธีการแก้ปัญหาแบบนี้มันจะทำให้เรา ค่อนข้างที่จะทำให้งานเรามันออกมาดูแบบเนี้ยบแล้วก็เรียบร้อย แต่นี้เราสามารถเสร็จแล้วเราสามารถเอาสีไม้มาระบายตบได้ด้วยนะ เพื่อสร้างมิติให้กับตัวชิ้นงานได้อีก เดี๋ยวครูจะลองทำให้ดู แต่ว่าให้เติร์ดลงทั้งหมดเนี่ยให้ครูดูก่อน อันนี้เป็นสีเหลืองที่ อ่อนที่สุด เห็นไหมมันก็จะมีได้สีมาสี่ระดับแหละเห็นไหม ไปก็จะเป็น ต้องใช้ วงล้อจานสีละ ขยับนิดพอ เหลืองตัวนี้ ผสมกับ น้ำตาลกลาง อัตราส่วนมันจะต้องผสมเป็น50:50หมายถึงว่าสีเทานะ เราใช้ตัวนี้เป็นสี ใช้ตัวนี้เป็นสีกลางเหมือนกันทุกสีจำไว้นะ
ครับผม
อันนี้ขออนุญาตขยับออกก่อนนะครับ เพราะว่ามันขวางพื้นที่การปฏิบัติงาน เนี่ย อันนี้คือการลดค่าความจัดของสีลงมาเห็นไหมครูจะลงจากขอบแบบนี้ก่อน เนี่ยเดี๋ยวไอ้พวกที่เป็นขนผู้กันอะไรพวกนี้เราก็ค่อยมาแบบตบ ที่หลังได้ให้มันมีลูกเล่นมีแบบเป็นขนผู้กันเป็นอะไรเงี้ย ส่วนนิโต้เนี่ยเราเว้นไว้ก่อน เปิดประตูรับสมาชิกหน่อย เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็ ถามด้วยว่ามาทำไม มาหาใครครับ
มียอดไหมครับเนี่ย มียอดไหมครับ
มีค่ะเป็นพัสดุชิ้นใหญ่อะพี่
โอ้ย โอ้โห
เอ้ยเอ่อ เขามาทำอะไรกันเหรอ
มีคนมาส่งพัสดุครับอาจารย์
อ๋อมีคนผสมพัสดุ
ใช่ครับ
อืม อันนี้ก็จะเป็นช่องที่6นะครับ
อาจารย์ได้สั่ง อีกัวน่าแล้วก็ น้องเฮงเฮงไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับน่าจะมาถูกบ้านแล้วครับใช่ครับ
โอ้พอดีน้องดื้อมากเลยครับอาจารย์
ละฮะ
เออ
แม่คะสวัสดี
มาไอ้น้องเมื่อกี้น้องบินไปก็เลยกินไปสี่สามขาแล้วก็
เอาวางไว้ตากแดดไว้ก่อนครับเพราะว่ามันจะได้ไล่ความชื้นไว้สักนิดนึงครับผม
แซ่บไหม
คากิอ่ะ
ฮากิด้วย
อืม พอดีวันนี้อ่ะมาแล้วก็มาดูกันเลย
แป๊บนึงนะอาจารย์
ไอ้ซันนะ
ทิ้งถังไอ้ทิ้งขยะ
อืม อ่ะไหนๆมาแล้วก็
อาจารย์ อาจารย์เผาแมวไว้ในเตา
<laughs> มาแล้วก็มาดูเลยดีกว่าเพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องทฤษฎีสีพอดี ได้ประโยชน์หน่อย
อันนี้บริษัทอะไรครับสีเทาไม่คุ้น
เออสีเทานี่เป็น เอ่ยชื่อไม่ได้ครับ
อ๋อ
ไม่ได้มันผิดหลักจรรยาบรรณของ เดี๋ยวเราจะกลายเป็นสปอนเซอร์ให้กับ เขาไป
ทุกที่ผมเคยเห็นแต่แบบแดงส้มเหลืองอะไรเงี้ย
อ่า
ผู้ใช้เกณฑ์ ผู้ใช้เกณฑ์
เราระวังการใช้คำหยาบสักนิดนึงนะฮะเพราะว่าผมกำลังไลฟ์การสอนอยู่นะครับ แต่นี้เป็นเรื่องของทฤษฎีสีซึ่ง
อันนี้บริษัทอะไร
ไม่แน่ใจว่าออกแบบนิเทศศิลป์นี่ เรียนไปหรือยังครับ
ร้อย คุณโทจิ เฮ้ยชื่ออะไรนะโทจิถูกแล้วปะ
อ๋อ
ชื่ออะไร
นารุโตะ
อันนี้ก็จะเป็น
อุ๊ย อันนี้คืออะไรครับเป็นสื่อการสอนชนิดใหม่
เอ้าใช่ครับเขาผสมกับในนี่ไงครับ
อ๋อ
อ่า
น้ำยาเมดูซ่า
ใช่ใช่ใช่
มันละเหยเลย
โห
อืม
มันจะเข้ากันไหมนะหัวหน้า
อันนี้ก็คือ เป็นการไล่ค่าระดับสีนะ6ขั้นตอนสีต่อไปเดี๋ยวจะเป็น time lapse แล้วกัน